เมื่อเราได้สวดมนต์ แผ่ขยายความรักความปรารถนาดี ให้โลกทั้งโลกสงบร่มเย็น พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะได้ร่วมกันอธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จของชีวิต ในการสร้างบารมีของพวกเราต่อไป หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพาคณมการังกะโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้จุดประทีปโคมไฟ
ได้จุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
และกลั่นใจให้ใส
และกลั่นใจให้ใส
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
อีกทั้งได้ร่วมใจกัน
อีกทั้งได้ร่วมใจกัน
เจริญพระพุทธมนต์
เจริญพระพุทธมนต์
ขออานิสงส์แห่งบุญนี
ข้ออานิสงส์แห่งบุญนี้
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ประชาชนทุกคนทั่วโลก
ประชาชนทุกคนทั่วโลก
รอดพ้นและปลอดภัย
รอดพ้นและปลอดภัย
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
ดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟ
ดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟ
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ในภารกิจหน้าที่การงาน
ในภารกิจหน้าที่การงาน
และสิ่งที่พึงปรารถนา
และสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
อายุขัยยืนยาว
อายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
จะเดินทางไปที่ใด
จะเดินทางไปที่ใด
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
มีความสุขสำราญ
มีความสุขสำราญ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
เป็นที่เคารพยกย่อง
เป็นที่เคารพยกย่อง
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ขอให้ได้เกิดในตระกูลสูง
ขอให้ได้เกิดในตระกูลสูง
ในประเทศที่รุ่งเรือง
ในประเทศที่รุ่งเรือง
ด้วยพระพุทธศาสนา
ด้วยพระพุทธศาสนา
ในครอบครัวบัณฑิต
ในครอบครัวบัณฑิต
นักปราชญ์
นักปราชญ์
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัย
ได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัย
รักษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุขัย
รักษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุขัย
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ
บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานปัจจโยโห ตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จิงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จิงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อนีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหรันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทิน
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ
เราได้ร่วมกันสั่งสมบุญกุศล ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา จุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ และได้อาราธนา คณะสงฆ์จากทั่วโลก เจริญพระพุทธมนต์ เกิดเป็นบุญกุศลที่จะติดตัวเราไป ส่งผลดลบันดาล ให้การสร้างบารมีราบรื่น สะดวกสบายตลอดไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม อีกทั้ง เรายังได้น้อมนำบุญกุศลทั้งปวงที่เกิดขึ้น แผ่ขยายเป็นความสะอาดความบริสุทธิ์ ให้สรรพชีวิตมีแต่ความสุข ขอให้ทุกโศกโรคภัยพิบัติทั้งหลาย จงมาลายหายสูญไปจากโลกนี้โดยเร็วพลัน เพื่อให้ความสงบสุข กลับคืนสู่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย ในโอกาสนี้ กระผมขอกราบขอบพระคุณ คณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศ ที่ได้เมตตาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ อย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยคุณแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และด้วยอำนาจแห่งความเลื่อมใสศรัทธา อย่างไม่มีประมาณ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพลานิสงส์ทั้งปวงนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และสรรพชีวิตในโลก พ้นจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างง่ายดาย จงทุกท่านเทอญ
สาธุ
กราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญ พระเดชพระคุณทุกท่าน และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขออนุโมทนาสาธุชนทุกท่าน เดี๋ยวเราจะสวดธรรมจักรกันต่อ สวดด้วยจิตเกษม จนกว่าจะถึงเป้าหมาย 4,990 ล้าน 82 จบ แล้วค่อยมาร่วมพิธีฉลองชัยชิตังเมกันทุกคนนะ